มา อ่ะสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน FC พ่อทองแหล่ทั่วโลกวันนี้พ่อทองแหล่คนเดิมมา ขอโชคขอลาภพาท่านผู้ชมมาขอโชคขอลาภ กับ ที่ เจ้าแม่เกศนางเจ้านางเกศต้นอยู่ที่ วัดบันลำกวนครับบ่ได้มาหลายงวดแล้วมั้งพ่อทองแหล่คนเดิม มากับครูใจแล้วก็ ครูใจพ่อทองแหล่ก็ กูฮูกันแล้วเนาะ6570ท่านผู้ชมไปกราบไปไหว้ นำพ่อทองแหล่มาขอโชคขอลาภ เลขถ่ายรางวัลที่หนึ่งมาขอพรจากเพิ่น เป็นของขวัญปีใหม่ กันนะวันที่17 มกราคม 2566เจ้าแม่เกศนางเจ้านางเกศต้นไปท่านผู้ชมไปขอพร้อมกันกับพ่อทองแหล่คนเดิมเนาะไป มา สวัสดีท่านผู้ชมเป็นทางการเนาะครับเนาะ มาขอพร้อมพ่อทองแหล่ส่งจิตส่งหยังมา เจ้าแม่เกศนางเจ้าแม่เกศนางแม่นางเกศต้น นะครับเนาะ ขอโชคขอลาภกับเพิ่นเป็นของขวัญปีใหม่มา เชิญเจ้าแม่มา ดื่ม พ่อทองแหล่คนเดิมครับ ขอโชคลาภเลขไทยรางวัลที่หนึ่งครับวันที่17เจ้าแม่เกศนาง เจ้านางเกศต้นนะครับเนาะพ่อทองแหล่คนเดิม นะท่านผู้ชมส่งขีดส่งหยังมา ขอเพิ่น เดี๋ยวจุดธูปบอกเพิ่นกะ ให้เพิ่นมาหยิบเลขธูปให้นะครับเนาะเจ้าแม่เกศนาง เจ้านางเกศต้น ผู้ยิ่งใหญ่ นะครับเนาะ มาท่านผู้ชมบัดนี้มากล่าวมาส่งกิจมา บอกมากล่าวพร้อมพ่อทองแหล่คนเดิม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุเด้อ เจ้าแม่เกตนางเจ้านางเกตต้นมื้อนี้พ่อทองแหล่คนเดิมพา FC มาขอโชคขอลาภกับท่าน เป็นของขวัญปีใหม่วันที่17 มกราคม 2566 เท่านั้น ช่องพ่อทองแหล่คนเดิมพา FC มาขอท่านขอโชคขอลาภเป็นของขวัญปีใหม่เลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง พ่อทองแหล่คนเดิม ได้ยินชื่อเสียง เจ้าแม่เกตนางแม่นางเกตต้นเจ้านางเกตต้น ชื่อเสียงก้องไกลสิบบ้านซาหาบ้านลือให้โชคให้ลาภ ให้เข้าทุกงวดคันผู้ใดมาขอมาหา นะครับเนาะพ่อทองแหล่กับพาเพิ่นมาเพิ่นเดือดร้อนทำมาหากินลำบากผู้ขาก็บ่ได้มาเยี่ยมยามถามข่าว เจ้าแม่เกตนางเจ้านางเกตต้นหลายงวดแล้วมื้อนี้ ผู้ขาหวังว่าเจ้าแม่เกตนางเจ้านางเกตต้น ที่มอบโชคลาภรางวัลใหญ่เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งให้พ่อทองแหล่กับ FC ทุกท่านที่ ผมพาเพิ่นมา เป็นเลขท้าย3ตัวรางวัลที่หนึ่งเท่านั้นเนาะเจ้าแม่ บทประธานเลข ท้าย3ตัวรางวัลที่หนึ่งเป็นของขวัญปีใหม่ให้แก่ช่องพ่อทองแหล่คนเดิมกับ FC ทุกท่าน ที่มาขอติดตามเจ้าแม่ตลอดนะครับเนาะหวังว่าสิประทานให้ผู้ขานะครับเนาะ เลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง3ตัวและ2ตัวขอ2อย่างเลขเซียมซี่กับเลขธูปครับสาธุ มาเจ้าแม่ มาหยิบเลขธูปให้พ่อทองแหล่กับ FC ผู้ขาพากันมาขอเป็นเลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง จับมาเจ้าแม่ เลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง3ตัวเท่านั้น นะครับวันที่17 มกราคม 2566เท่านั้นเชิญครับท่าน อันเดียวครับ ล้วนแล้วครับ หล่นแล้วก็หยุดครับ หยุดเบิ่งนำกัน ว่าเพิ่นสิให้ตัวใด เจ้าแม่เกศนาง เจ้านางเกศต้น นี่ละ ปีใหม่เหรอเจ้าแม่ พ.ศ. 2566 แล้วเด้ จัดหนักให้ช่องพ่อทองแหล่คนเดิมจักเที่ยวเนี่ยนะ ปังๆ นี่สามตัวนี่เนาะ สามตัวสองตัวให้เข้าทั้งสองตัวสามตัวเลยนะครับเนาะ เจ้าแม่เกศนาง เจ้านางเกศต้น ผู้ยิ่งใหญ่ มา เจ้าแม่ บัดทีนี้ก็มาหยิบเลขเซียมซีให้พ่อทองแหล่กับเอฟซีครับ หยิบเลขเซียมซีให้พ่อทองแหล่กับเอฟซี เชิญเจ้าแม่มาหยิบ ท่านใดก็ได้นะครับเด้อ เอาสามไม้ พ่อทองแหล่ พวกผู้ข้าต้องการสามไม้เป็นเลขท้ายรางวัลที่ 1 ให้เจ้าแม่หยิบมาเทื่อละไม้ ท่านไหนก็ได้ครับ เชิญครับท่าน ไม้แรกเป็นเลขท้ายรางวัลที่ 1 เชิญครับ แดงแดงแดง เลขเซียมซี เจ้าแม่เกศนาง เจ้านางเกศต้น หยิบเลขเซียมซีให้ 6 ครับ ไม้แรก ไม้ที่แรก 6 อ่ะ เสียงดังตอบรับแล้ว 6 อ่ะ เจ้าแม่ ผมฮู้แล้วล่ะว่าเจ้าแม่รับรู้แล้ว เสียงตึงโลด อ่ะ ขอไม้ที่สองครับเจ้าแม่ ไม้ที่สอง ต่อจาก 6 มาครับ เลขท้ายรางวัลที่ 1 เท่านั้น เชิญครับท่าน ไม้ที่สอง แดงแดงแดง ไม้ที่สอง เลขเซียมซี เจ้าแม่เกศนาง เจ้านางเกศต้นหยิบให้ 5 ครับ ร่วมกัน 65 เนาะครับเนาะ อ่ะ เจ้าแม่ บัดที่นี่เป็นไม้ตัดสิน ไม้ตัดสินเลขท้ายรางวัลที่ 1 อย่างคักได้บัด เป็นไม้ตัดสิน นี่ละ พวกผู้ข้าต้องการไม้ตัดสินเป็นไม้สุดท้าย เรียงกันมาเลย จังบ่เบิดหลาย ให้ตรงๆ มาโลด ปังๆ เจ้าแม่ เชิญครับท่าน ไม้ที่สาม ไม้ตัดสินวันที่ 17 มกราคม 2566 เท่านั้น เอ้า แดงแดงแดง ไม้ที่สาม เจ้าแม่เกศนาง เจ้านางเกศต้นหยิบให้เกศครับ 657 ท่านผู้ชม 657 เลขเซียมซี เจ้าแม่เกศนาง เจ้านางเกศต้นหยิบเลขเซียมซีให้ เป็นเลขท้ายรางวัลที่ 1 ให้ช่องพ่อทองแหล่คนเดิมกับเอฟซี 657 สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังเท่านั้น ให้เบิ่งเป็นแนวทาง ฟังเป็นแนวทางนะครับเนาะ ความเชื่อส่วนบุคคลตัว หมู่เจ้าก็ได้ บัดที่นี่กะแม่นหยังล่ะ ก็ต้องสิมาหาเบิ่ง ถ้าเบิ่งจอบ ถ้าเบิ่งเลขธูป บ่ต้องจอบดอก ให้มันไหม้ไว้ซะก่อน เดี๋ยวก็ไปขอดอกแคแล จักวาง จักข้าว จักหม่อง พอจบข่าว บ่ต้องไปเบิ่งหลาย เห็นหลาย เห็นหลาย คิดบ่ออก บอกบ่ถืก ตัดสินใจยาก เอาสองอย่างจบข่าว เดี๋ยวสิไปส่องเจ้าแม่เกศนาง เจ้านางเกศต้นให้เบิ่งจักหน่อย พอบ่อัน ไปท่านผู้ชมว่ามาอีหลี คันบ่ส่องให้เบิ่ง เดี๋ยวเพิ่นสิว่าอันพ่อทองแหล่บ่มาอีหลี อ่ะ ไป เอามา ท่านผู้ชม ผมเห็นไทแมงไทแมงอยู่แถวๆ นี้ล่ะ อ่ะ ท่านผู้ชม เห็นเป็นจังไดบ่ ติดตั้งให้ท่านผู้ชมเบิ่งคักๆ จังๆ เนาะครับเนาะ อันนี้คือให้เบิ่งเป็นแนวทาง ขอรอแค่แลเท่านั้นนะครับเนาะ ท่านผู้ชมเห็นเป็นจังได ผมเห็นหม่องนี้แล้ว ไทแมงไทแมง ผมก็เลยเรียกว่าทองแหล่ โอ้ ทองแหล่เห็น 086 086 กับ 67 ครับ หม่องนี้นะครับเนาะ คือพ่อทองแหล่เห็น ฮะ ท่านผู้ชม สามชัดอยู่นะครับ 53 หม่องนี้พ่อทองแหล่เห็น โอ้ 535 พอนะ ท่านผู้ชมเห็นเป็นจังใด สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังเท่านั้น ผู้นั้นเห็นบ่ครับ เพิ่นตอบรับแล้ว เจ้าแม่เกศนาง เจ้านางเกศต้นนะครับเนาะ นี่แหละครับ ที่ให้ส่องเบิ่งหม่องนี้แล้วก็สิไปเบิ่งส่องเบิ่งป้ายหรือเจ้าป้ายเจ้าแม่จักหน้อย แล้วก็สิมาเบิ่งเลขธูปแล้วก็กลับนะครับเนาะ บ่ต้องเบิ่งหลายยายห่าง ส่องหลายนี่เบิดมื้อก็บ่เบิดดอกอยู่นี่ครับ นี่เอาหม่องนี้อีกหม่องหนึ่ง แล้วก็ให้ท่านผู้ชมเบิ่งเอาเป็นแนวทาง เบิ่งเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับเนาะ พ่อทองแหล่คนเดิม ท่านผู้ชมเบิ่ง สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังเท่านั้น เอาครับ มากลางยุทธนานั่น เอาปูนบ่ นี่ละ อันใดก็เกิดขึ้นได้ครับ อันใดก็เกิดขึ้นได้เด้อ หนึ่ง สอง ครับ นี่ อันใดก็เกิดขึ้นได้ อ่ะ ท่านผู้ชม เอาตัวนี้ละ แคปไว้ 05 มังก้างนั่น คันบ่ 05 ก็ 65 ก็ว่ากันไป พ่อมาที่นี่ เดี๋ยวไปส่องเบิ่งป้ายเพิ่นจักหน่อย แล้วก็มาเบิ่งเลขธูปแล้วก็กลับแล้วครับเนาะ ไป ครับ นี่ละ เจ้าแม่เกศนาง นางเกศต้น อยู่ที่วัดบ้านลำโกนนะครับเนาะ ท่านผู้ชม อันนี้ก็เกิดขึ้นได้ มื้อนี้พ่อทองแหล่คนเดิมพาพวกท่านมา ขอโชคขอลาภกับเจ้าแม่เกศนาง เจ้านางเกศต้น นี่นะครับ เดี๋ยวก็สิว่าบ่ส่องให้เบิ่ง ส่องอยู่ดอก นี่หม่องโคน หม่องโคนต้น ท่านผู้ชม ไป ครับ ชุดเจ้าแม่ แม่เกศนาง เจ้าแม่เกศนาง เจ้านางเกศต้น นี่นะครับ ชุดเพิ่น ชุดแต่งโตเพิ่น ของเจ้าแม่ นี่ครับ เจ้าแม่เกศนาง เจ้าแม่เกศนาง เจ้านางเกศต้น อยู่ที่วัดบ้านลำโกน นี่นะครับ เจ้าแม่เกศนาง เจ้านางเกศต้น ผู้เพิ่นให้โชคให้ลาภที่พ่อทองแหล่มาขอนี่ละ ไป ที่นี่ แล้วก็บ่าสิไปเบิ่งเลขธูปเนาะครับเนาะ ก็ชุดเจ้ามงเจ้าแม่ อันนี้นี่ ท่านผู้ชมว่าแม่นหยังนี่ อันนี้ของเจ้าแม่ดอกนี่ครับนี่ นี่ เจ้าแม่ ตู้ตัวนี้ไหม ตู้ครับนี่ ตู้เจ้าแม่ ตู้เสื้อผ้าเจ้าแม่ แม่นบ่ ไหนล่ะ โอ้ คือสิแม่นครับนี่ ตู้เสื้อผ้า ตู้ใส่เสื้อผ้าเจ้าแม่เกศนาง เจ้านางเกศต้น เนาะครับเนาะ ตู้นี่ คือเป็นสัน ตู้คือดิ้น ตู้คือสะเทือนเองท่านผู้ชม อย่าสิว่าเด้อ ตู้ห่าว เฮ้ย เจ้าอย่าสิว่า คือสิว่าสะเทือนเอง ตู้ห่าว ตู้ห่าวก็มีบ่ พ่อทองแหล่ มี เป็นข่าวอยู่บ่เห็นบ่ คือตู้มันตั้งอยู่ซื่อแล้วมันสั่นแหม มันสั่น บัดทีนี้เฮาไปเห็น เฮาจะสิว่าจั่งใดเนาะ ตู้มันดีใจ <coughs> ตู้ดีใจ ที่ได้ไปเที่ยวงานปีใหม่ ภาษาอีสานเขาก็เลยว่า ตู้ห่าว แม่นบ่ เจ้าว่า แม่นอยู่บ่ยังเลย นี่ บ่มีผู้ว่าแม่นหลาย แม่ใหญ่แปงก็เลยว่าแม่นตันที ไปเบิ่งเลขธูปบัด ทีนี้มาเบิ่งเลขธูป แล้วก็มาลา เพิ่นให้ตัวใด แดงๆๆ เลขธูปเจ้าแม่เกศนาง เจ้านางเกศต้น ให้ละครับท่านผู้ชม 323 ครับ 323 อันนี้คือเลขธูปเจ้าแม่เกศนาง เจ้านางเกศต้น ให้เลขธูป 323 นะครับเนาะ พ่อว่าเนี่ย อ่ะ ท่านผู้ชม ได้เบิ่งได้แยง ได้เห็นกันแล้วละ เลขธูปเพิ่นก็ให้แล้วละ เป็นของขวัญปีใหม่พ่อทองแหล่ครับท่านผู้ชม 323 อันนี้คือเลขธูป แล้วก็เลขเซียมซีเพิ่นให้ 657 ครับ เลขงาม 657 เลขเซียมซี สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังเท่านั้น ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีกับเจ้าแม่เกศนาง เจ้านางเกศต้น วันที่ 17 มกราคม 2566 เพิ่นให้โชคให้ลาภเป็นของขวัญปีใหม่ ช่องพ่อทองแหล่คนเดิมกับเอฟซีทุกท่านมื้อนี้ พ่อทองแหล่คนเดิม ขออวยพรให้ท่านผู้ชมโชคดีกับเจ้าแม่เกศนาง เจ้านางเกศต้น ผู้ยิ่งใหญ่นะครับเนาะ เป็นเลขท้ายรางวัลที่ 1 เท่านั้น ให้ท่านผู้ชมได้โชคได้ลาภกันทั่วหน้าทั่วตากัน ผู้ใดเบิ่งช่องพ่อทองแหล่คนเดิม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อทองแหล่คนเดิม ไปหากินข้าวเที่ยง กินก๋วยเตี๋ยวไก่มาละ พ่อทองแหล่จะก่อนแซ่บๆ เนาะ เอาละ เอาเท่านี้แหละ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีสำหรับ โชคดีกับเจ้าแม่เกศนาง เจ้านางเกศต้น ให้โชคให้ลาภแล้วละ เลขเซียมซี 657 เลขธูป 323 พอ จบข่าว เอาละ เอาเท่านี้แหละ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดี เฮงๆ รวยๆ ทุกท่าน อยู่ดีมีแฮง กินข้าวแซ่บ หมู่เจ้านอนหลับฝันดี ความเจ็บใหญ่ได้ ความไข้ใหญ่มี ทุกคนนั่นละครับ อ่ะ สวัสดีครับ ทองแหล่คนเดิมจากศาล โอ้ จากวัดบ้านลำโกน เจ้าแม่เกศนาง เจ้านางเกศต้น ฮอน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  ไป โชคดีทุกท่าน เฮงๆ รวยๆ ไป